ต้องไปตรวจละเอียดแต่ว่าอย่างเดียก็ตรวจร่างกายประจำปีอยู่แล้วด้วยค่ะ
อ่ะแสดงว่าทุกคนมีข้อมูลในเบื้องต้นหนูแบบเชื่อนะคะว่าจริงๆพวกเราอยู่ในกรุงเทพอะค่ะพวกเราอยู่ในเมืองอะมันค่อนข้างที่จะข้อมูลมันถึงเลยแต่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อที่เราจะส่งข้อมูลเอาให้ไปถึงคนที่แบบโอกาสน้อยที่สุดโอกาสน้อยกว่าพวกเราอีกเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ถ้าอย่างนั้นแต่ละคนมีคนรอบตัวหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับผู้ที่เป็นมะเร็งเต้านมอยู่ในรอบตัวเราไหมคะน้องแอน
ของแอนก็จะมีแบบทีมงานที่ทำงานด้วยกันในกองละครก็จะเห็นว่าเขาเริ่มเป็นแล้วก็เริ่มอาจจะต้องเสียนมไปเต้าหนึ่งข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเล่าว่า เขาเจออะไรบ้างแล้วเขาต้องหลังจากที่เขาต้องผ่านมไปข้างหนึ่งเนี่ยเขาต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างเขาก็เลยจะเตือนเราตลอดว่าอย่าทำเป็นเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาแอนไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะบอกแอนเสมอว่า
อืม อืม
ไม่ต้องผอมมากพยายามทำน้ำหนักไว้
อืม โอ้มีกำลังใจเลยนะ
คืออย่าง ค่ะคือเหมือนไม่ต้องกลัวเรื่องผอมเพราะจริงๆแล้วอะ
อืม
เขาจะไม่มายุ่งกับเราถ้าเราแข็งแรงดี
อ่า
ค่ะหมายถึงเราดูแลตัวเองไว้รักษาสมดุลในร่างกายจิตใจเราให้ดีแล้วเขาจะทำอะไรเราไม่ได้
ใช
แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้องเช็คทุกปีแล้วก็หมอก็จะสอนให้เราคลำเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออย่างที่บอกประสบการณ์รอบๆตัวก็มีให้เห็นอยู่เรื่อยๆแม้กระทั่งในวันที่แอนไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นคนที่เขาเป็นแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
่ อืม มันเหมือนเครื่องเตือนใจเราเหมือนกันเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ว่าเราอะอย่าประมาทนะเราอย่าละเลยตัวเองนะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วผู้หญิงพอเราอยู่ในยุคนี้ที่มันสภาพอากาศความเครียดทุกอย่างมันทำให้ฮอร์โมนเรามันตกภูมิเราไม่ดีมันก็มีผลกับข้างในเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
balance จิตใจเราด้วยมันไม่ใช่แค่ดูแลข้างนอกอย่างเดียว
อันนี้อาจจะเป็นแบบที่แอนเล่าเพราะว่าอย่างที่แอนทำอยู่ปฏิบัติตนให้เราเห็นตามโซเชียลที่เราเห็นก็คือดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเบื้องต้นดีอยู่แล้วก่อนที่จะไปถึงคุณหมอให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมไหมคะ
จริงๆคนใกล้ๆจริงๆเราไม่มีค่ะแต่ก็คล้ายๆกันก็คือ จะเจอประสบการณ์จากทีมงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีมงานอืมอืมอืม
ค่ะก็เลยรู้สึกว่า เรื่องปัจจัยในการความเร็วในการได้รับการรักษาเนี่ยว่ามีผลมากจริงๆหลายๆคนที่สุดท้ายแล้วเกิดความเสียหายน้อยที่สุดรักษาแล้วก็หายเร็วมากที่สุดนั่นก็คือคนที่ได้รับการรักษาเร็วที่สุด
อืม น่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดถ้างั้นพี่โดมเปลี่ยนคำถามก็ได้นะคะสำหรับวุ้นเส้นเองจริงๆโครงการนี้เนี่ยวุ้นเส้นเห็นแล้ววุ้นเส้นเห็นโอกาสอะไร
ค่ะ ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะหลายๆอย่างโดยเฉพาะในการช่วยเหลือคนที่ลำบากอยู่ตอนนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนเนี่ยเดี๋ยวนี้นะคะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นแต่ก็มีคนที่ละเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองจนทำให้เกิดโรคภัยต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะสำหรับโครงการนี้วุ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำมาเพราะว่าเขาเป็นห่วงจริงๆเป็นห่วงสุขภาพเป็นห่วงในเรื่องแบบการเป็นอยู่ของประชาชนจริงๆอะค่ะแล้วก็ เขารู้ว่ามีคนลำบากอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา มันก็ช่วยทำให้คนตื่นตัว แล้วก็มีกำลังใจว่าตัวเองจะมีโอกาสในการใช้ชีวิตที่ดีต่อไปในอนาคตได้
นะคะดีน่าเองล่ะคะคิดว่าอยากจะเชิญชวนผู้คนหรือคนรอบข้างเรามาสนับสนุนโครงการนี้ยังไงบ้าง
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ก็สามารถมาซื้อชุดคอลเลกชันของ Princess Collection นะคะ ที่ทำเกี่ยวกับวาโก้ด้วยนะคะ เพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาเอาเข้ากับมูลนิธิหมดเลยค่ะ
วุ้นเส้นเชิญชวนด้วยค่ะ
ได้ค่ะก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะเพราะว่าจริงๆเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบเราควบคุมไม่ได้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าอย่างบางคนที่เขามีโอกาสที่ดีเขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะรักษาหายแล้วกลับมาใช้ชีวิตที่ดีได้แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยอาจจะโอกาสน้อยเพราะฉะนั้นการช่วยเหลือกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยเฉพาะโครงการแบบนี้มูลนิธิที่ทำขึ้นมาก็ทำเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยสามารถดำรงชีวิตต่อไปได้ดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ววุ้นก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันบอกต่อเยอะๆว่ามีโครงการดีๆแบบนี้
ค่ะ
ทุกคนก็จะได้แบบมีความสุขสุขภาพดีต่อไป
ค่ะขอบคุณค่ะน้องแอฟเชิญค่ะ
ค่ะก็อยากขอให้ทุกท่านมาสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ นอกจากแน่นอนค่ะเสื้อสวยๆนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายลายนะคะ ก็จะได้ของคุณภาพดีกลับไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสที่เราจะได้เป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะคะ เพราะว่าเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะเข้ามูลนิธินะคะ ซึ่งมูลนิธินี้เนี่ยก็จะมีรถออกไปนะคะตระเวน ออกไป วินิจฉัยนะคะแล้วก็รักษานะคะให้กับผู้ที่
เคลื่อนที่ค่ะ
ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมในพื้นที่ห่างไกล
ค่ะ
ซึ่งปกติเขาก็คงไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ออกมาตรวจได้รับการตรวจวินิจฉัยเหมือนเราค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าปัจจุบันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่ผู้หญิงไทยเป็นมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนช่วยได้มากๆเลย ถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้ แล้วก็ได้เสื้อสวยๆกลับไปด้วย ก็อยากให้มาสนับสนุนกันเยอะๆค่ะ
ขอบคุณน้องแอฟค่ะพี่แอนค่ะ
คือแอนทราบจากคุณหมอว่า เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะรักษาคนเป็นมะเร็งหรือตรวจคัดกรองมะเร็งเนี่ยค่ะมันใช้เงินค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเงินเล็กๆน้อยๆที่คุณซื้อเสื้อผ้าจากโครงการนี้หรือจะทำบุญจากมูลนิธิอื่นก็ได้มันมีผลแล้วมันก็ช่วยต่อชีวิตคนที่เขาอาจจะไม่มีโอกาสเท่าเราในการที่จะดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นแอนก็อยากให้ทุกคนสนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ช่วยประชาสัมพันธ์บอกต่อเพราะบางทีชาวบ้านหรือคนทำมาหากินเนี่ยเขาก็จะไม่รู้หรือว่าเสียงเหล่านี้มันดังไปไม่ถึงเขาอะค่ะถ้าเราช่วยพูดกันเยอะๆมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาได้ในเบื้องต้น
นั่นก็คือการบอกต่อนั่นเองนะคะอ้าวขอบคุณน้องๆทั้ง4คนค่ะสวยๆมาพร้อม
ก่อนเลยค่ะ
ก็โครงการในครั้งนี้ก็เป็นความร่วมมือนะคะของ
ค่ะ
ทางวาโก้แล้วก็แบรนด์สิริวัณณวรีนะคะในเรื่องของการออกคอลเลกชันพิเศษนะคะ Princess Collection โดยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเรา บริจาคนะคะเพื่อผู้ป่วยที่ยากไร้ในการที่จะมีโอกาสได้แมมโมแกรมนะคะตรวจรักษา คัดกรองเบื้องต้นของการเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของทางสิริวัณณวรีเองอะค่ะมันมีความพิเศษยังไงกับโครงการนี้กับคอลเลกชันนี้บ้างอะคะ
ค่ะก็คอลเลกชันนี้นะคะพระองค์หญิงนะคะที่เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการสร้างสรรค์ของแบรนด์สิริวัณณวรีอะค่ะท่านก็อยากให้คอลเลกชันเนี้ยเป็นการให้ส่งกำลังใจต่อนะคะระหว่างผู้หญิงถึงผู้หญิงด้วยกันนะคะเป็นการส่งกำลังใจดีๆโดยที่คอนเซปต์เนี่ยก็คือยอมรับในความแตกต่างของผู้หญิงในทุกแบบของเชื้อชาตินะคะรวมถึงต้องการจะส่งกำลังใจไปถึงกับผู้หญิงที่ได้รับการรักษามะเร็งเต้านมแล้วอยากให้เขากลับมามีชีวิตที่มีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งแม้ เต้านมของเขาอะอาจจะต้องได้รับการรักษาไปแล้วข้างหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ในส่วนของทางพี่แอนเองวุ้นเองแล้วก็เดียน่าเองวันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานในวันนี้ด้วยเรารู้สึกยังไงบ้างก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงด้วยที่จะส่งต่อถึงผู้หญิงด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือในส่วนของแอนงานมะเร็งเต้านมเนี่ยแอนส่วนใหญ่แอนจะร่วมแทบทุกโครงการถ้าเขาเชิญไปนะคะครั้งนี้ก็ดีใจที่ว่ามีการจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นรูปแบบที่ทางวอลโก้กับทางท่านหญิงนะคะก็คือมาร่วมมือกันซึ่งเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราสี่คนจะได้เป็นกระบอกเสียงหรือช่วยส่งเสียงให้มันดังขึ้นในการ PR ประชาสัมพันธ์ การตระหนักถึงความอันตรายของมะเร็งเต้านมรวมถึงการส่งกำลังใจให้กับคนที่เป็นแล้วด้วย
วุ้นอะไรล่ะคะ
ก็อยากให้สนับสนุนโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเรื่องมะเร็งเต้านมเราก็ได้ยินมานานมากๆแล้ว แล้วก็จะมีบางคนที่มีโอกาสในการรักษา หรือว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้ตัวว่าเป็นตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่อยากให้ทุกคนมีโอกาสในการเป็นทางโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยได้ตรวจด้วย แล้วก็ได้ทำเหมือนทางวาโก้และสิริวัณณวรีนะคะ ได้ทำโครง สินค้าที่สามารถช่วยในเรื่องของการแบบดูแลทรวดทรงหลังจากที่อันนี้คือดีมากๆ Balancing Bra ซึ่งเหมาะกับคนไข้ที่ตัดเต้านมไปแล้วแล้วอยากกลับมาใช้ชีวิตให้มีความมั่นใจและมีพลังกลับมาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ ทางนี้ก็ทำให้
น้องเล็กน้องเล็ก
ค่ะก็อยากจะส่งเสริมโครงการดีๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้มีเงินในการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโครงการนี้ก็จัดขึ้นมาเพื่อว่าเอาเงินทุกอย่างที่ได้จากการขายสินค้าตรงนี้นะคะ ไปสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคนด้วยค่ะก็รู้สึกเป็นโครงการที่ดีมากๆ
อ่ะท้ายให้ตัวแทนของฝากว่างานมีมาเมื่อไหร่ได้ยังไงแล้วไม่มีส่วนร่วมยังไงได้บ้าง
ค่ะก็สินค้าของ คอลเลกชันนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์วาโก้นะคะตอนนี้เราร่วมกับห้างสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ 26 สาขานะคะเราบอกห้างเลยก็ได้ตัวอย่างเช่น เซ็นทรัลลาดพร้าวเซ็นทรัลชิดลมนะคะพารากอนที่ชั้น 4 นี่เองนะคะ เดอะมอลล์งามวงวาน โรบินสันพระราม 9 นะคะรวมถึงช็อปวาโก้เองก็ที่สาขา SQ1 นะคะสาขา เทอร์มินอล 21 สาขา เมกะบางนานะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถช็อปได้ทางออนไลน์ของวาโก้นะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ
Facebook วาโก้ไทยแลนด์เราก็มีวัตถุประสงค์ร่วมกันว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากเราจะได้สินค้าดีๆแล้วคุณภาพดีๆแล้วสวยๆแล้วด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถส่งต่อกำลังใจให้ผู้ป่วยก็ดีหรือคนที่ยังไม่เป็นได้มีโอกาสนะคะได้คัดกรองด้วยเครื่องเมมโมแกรมนะคะแล้วก็เราหวังร่วมกันเลยว่าสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
มะเร็งเต้านมจะไม่ใช่ ภัยร้ายอันดับหนึ่งของผู้หญิงไทยต่อไป
ค่ะ
ครบถ้วนขอบคุณทั้ง 5ท่าน
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคะ
มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตสักนิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
นับค่ะ ถ่ายรูปนะคะถ้าเสร็จแล้วบอกนะ มองตรงกลางเลยนะคะ ทำภาพนิ่งนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยไหมจ๊ะ